ผมมองไม่เห็น
ฝนตกอะไรอ่ะ
ตามมายัง
ขึ้นมา
ขึ้นอยู่
นี่อะไร
เพื่อนเพื่อนเพื่อน มาทางนี้ มาทางเราหน่อย
อะไร
มึงทางนี้กูอยู่นี่
ไหน
กูอยู่นี่ ไอ้เพื่อน
อยู่ไหนอะนี่ไง
กูเป็นคนถือของอ่ะ มานี่เร็ว ส่องส่อง
มันมาตามหลังมาไอ้น้องมันตามหลังมาอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่เห็นปะ
มองไม่เห็นอ่ะ
กูเลือดออกอีกแล้ว
มันกินผลมา
มันกระโดดมันกัดใส่กูอีกแล้วมันกัดกูมันกัดกู
มันอยู่ในห้องนี้ เพื่อน เจอแล้ว
มันไม่หลับขวาโอ้ยมันเอาแล้วมันเอาไปแล้ว
น้องหนังสือหนังสือหนังสือไม่กด
เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เราเจอกระจกแล้ว
เอาออกกันเนาะเศร้าเลย
กระจกต่อ
มีแบบ
เยี่ยไปเล่นงานพนันหมด
กระโดด เออ มันจะกลับมาได้ยังไง
เดี๋ยวเราเข้าไปทำ quest ก่อนก็ได้เนี่ยเนี่ยเข้ามามี quest อะไรนะ
ตั้งใจ ตั้งใจเล่นหน่อยได้ไหม
มี quest วัดอุณหภูมิผีนำกระจกกับอะไรต้องสาปกลับมาที่รถแล้วก็ระบุอย่างถูกต้องในครั้งแรก
กูหยิบก่อนเลย กูหยิบ
จับภาพผีในวิดีโอจับภาพผีในวิดีโอยังไงวะ
ตัวให้เป็นประโยชน์ เอาสิ่งที่คุ้นชินของพวกคุณออกมาเดี๋ยวนี้
อืมหมดตูนเลยว่ะไอ้เหี้ยจากสิ่งจากชีวิตกูดีๆแท้ๆไอ้เหี้ย
ระบุผี
ผมเปิดละผมเปิดละผมโยนละ
อย่างถูกต้องในครั้งแรก จับภาพผีในวิดีโอ
ผมโยนละ
โห แต่ละตัวดีๆทั้งนั้น อ่ะ ไป ขอไฟฉาย เอาสิ่งที่จำเป็นของพวกคุณมา
อ่ะผมฉายให้ก่อน มาเด้มาเด้มาเด้
วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิไม่เท่าไหร่ เราต้องหาผีกันก่อน
มันมี quest ไงเอ้ยมันเขียนแล้ว
เฮ้ย ตรงนี้เลยอะ ถ่ายรูปเลยได้ไหม
ตรงนี้เลย
คงขออนุญาต
ขออนุญาตมันเขียนเลยว่ะ
เดี๋ยว ทำไมมันเขียนตรงนี้เลยวะ
รูปอะไรรูปคนเอ้ยรูปกะโหลก
เนี่ยสอง
ผีตรงไหนส่องไปที่ไหนจะเป็นผีอะ
เฮ้ยตรงนี้มีห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ เหมือนผีอยู่แถวเนี้ย
ห้าเป็นอุณหภูมิห้าสอง
อืม
ผมต้องรอวะ
ยังไม่เห็นตัว
ห้าสิบห้า
เนี่ยมันโยนมันโยนไกลมากลบลบลบหนึ่ง
สี่ ห้า อี เอฟ ห้า
อ่ะ โอเค จำไว้
มันแดงเปล่า
แดงดิ
ห้าร้อยหนึ่งพัน อนุภาค ห้าร้อยหนึ่งพัน
เนี่ย อี เอฟ ห้า
ไหนเพื่อนเจอตรงไหน
วูดูไปไหนแล้ววะนะ
ตรงนี้เลย
มันโยนแบบโยนกระจายมาก
ตรงหน้าทีวีเนี่ย
อุณหภูมิมันสูงจังเอ้ยมันนั้นจัง
ช่วยเอ้ยทำไมผมไม่เห็น เอ้ย มันโยนปะ วูดูเอามา
ไม่เห็นตัวผีอ่ะมันโยนกระเด็นกระดอนเลยอ่ะวูดูอ่ะ
Hi
นั้น โยนอุ้ย
are you here?
เฮ้ย เสียงกรีด กรีด กรีด
Hi
ไม่มีอ่ะ เราไม่มี
ไอ้นั่นอะไปมั่วเลย
are you here?
ทราย อันนี้แบบสุ่ม
กระดานไปมั่วเลย
Give me a sign.
เพื่อนเราไม่เห็น ยู วี เลยวะ
Hi hello I'm friendly.
ยู วี มันมีแบบไม่ขึ้นไหมอะ
มันยังไม่เดินปะ
ห้าร้อยหนึ่ง
มี
แต่เรา
พัน
นะไม่มีรอยเท้ามันเห็นมันมันขึ้นว่ามีอยู่นะ
ก็ยัง เรา
ตัวนับ
เราก็ยังไม่
ไม่มีรอยเท้า
อนุภาคห้าร้อยหนึ่งพัน อี เอ็ม เอฟห้าใช่ไหม
ห้าร้อยหนึ่งพัน
สมุดบันทึกเป็นหัวกะโหลก
ใช่
เครื่องวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่คะ
มันมั่วงงอ่ะมันได้ได้ ลองวัดใหม่ดิผมโยนละ
ยี่สิบสี่
งั้นกระดานกระดานแบบสุ่ม
ยี่ ยี่สิบห้า
เพื่อนที่ยังไม่มีเนี่ย
มันยังยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอยู่เลย
ก็ต้องต้องต้องไปสอบผีอุณหภูมิอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงผี
เฮ้ยผี
ผี
หก
ดังปิ๊ง
หกจุดอะไรไม่รู้
ผีไม่มีรูปร่างอ่ะไม่มีตัวตนอ่ะเพราะมองมองไม่
ยัง
อุ้ยนี่ไงสั่น
เห็นอะไรเลย
ยัง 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 ยังระบุตัวตนไม่ได้ป่ะ
เปิดไฟให้หน่อยดิ
เฮ้ย เจอรอยรอยเท้า เป็นเท้า ยู วี เป็นรอยเท้าเพื่อน
โอเค
โอเค โอเค
ใครมาวัดอุณหภูมิไม่อาถือ spirit box อยู่อะ
ผมวัดหลายรอบแล้วว่ามันไม่มันไม่ค่อยได้
เมื่อกี้ตอนตอนที่ผีปรากฏอะได้หก
แล้วมันถึงถึงลบนะผมถึงลบลบห้าอะไรเงี้ยไอ้ลบไม่ใช่ลบห้าลบสอง
อืม
ก็ถึงอยู่
เสียงวิทยุอยู่ไหนอะ วิทยุโยนกับพื้นได้เลยนะ
Hi, are you here?
ใครถือวิทยุ
Talk to me.
เราถือวิทยุเอง
Spirit box อะ Talk to me ไปไหนแล้วอะ
เพื่อนมันคือวิทยุเปล่า มัน วิทยุก็คือวางให้มันได้ยินเสียงหน่อย ใช่ปะที่เพื่อนถือ มันคำรามปะเนี่ย
เอาเหรอ
นี่ไงคำรามคำราม
นอนกลเนี่ยเสียงนอนกลเนี่ยใช่เลย
คำราม
ออกมาก่อนเพื่อน ไอ้น้องเพื่อน
โอเคได้มีห้า
คำรามแน่นอน วูดูนี่คือยังไงอะคะ
รอยเท้า เดี๋ยวโยนใหม่ก็ได้มั้ง
อูดูมันโยนอ่ะโยนกระจายเลยอ่ะโยนแบบโยนไกลมาก
โอเค งั้นโยน
เครื่องวัดอุณหภาพเท่าไหร่นะห้าร้อย
ไม่ใช่เลี้ยงแหละโยน
ห้าร้อยหนึ่งพัน
กะโหลกห้าร้อยถึงหนึ่งห้าร้อยถึงพันวะ
ห้าร้อยถึงพัน เครื่องวัดอุณหภูมิ
กระดานกระยา
อันนี้ได้เจียงซีโบราณ แล้วก็กำลังตามล่า ใช่ไหม เพราะว่าไม่
ฮะทำไมผม ทำไมผมได้เป็น ผีจมวะ
น้องเลือกอะไรอะ
อ๋อรอยเท้ารอยเท้า
รอยเท้าดิ
ลืมลืมเลือกรอยเท้า
ของเราเออได้เจียงซีโบราณกำลังตามเรา
อืม ลองใส่เลยนะ
อุณหภูมิยังไม่ได้กดนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอาให้
มันก็
อุณหภูมิน้องบอกว่าได้เท่าไหร่นะ
โอเค
ถูกแล้วได้
โอเค
โอเค เราได้เจียงซีผีกึ่งกอยอีกเหรอ กึ่งกอย
นำกระจกกลับมาที่รถให้ได้
เราต้องหากระจกอ่ะ
จะรู้ไหมกระจก
อ่า
ตอนเนี้ย
เรางั้นเราต้องซื้อว่ะ
ตอนนี้มีเงินแล้วมีเงินแล้วแต่เอาต้องเอาเงินอะไรเอา
ใครโอ้ใครมีเงินเท่าไหร่เชียวเนี่ย มันต้องซื้อสองร้อยห้าสิบว่ะ
มีร้อยห้าสิบ
มอบใส่อะไรพอบใส่ขี้เถ้า วิสุเวียสคืออะไรอ่ะ
เออวัตถุเวียนนั่นแหละ ไอ้สีแดงๆนั่นแหละ อ๋อ ไอเนี้ยปลาใส่ได้ วัสเวียต แล้วก็หนังสือเวทมนต์ ต้องทำทีละขั้นตอนอะ เป็น ใครจะปาวัสเวียตก่อน
อะไรวะซูเวียคือไหนวะแป๊บนึงนะ
เนี่ยเพื่อนเพื่อน
<laughs>
มันหน้าตาแบบนี้เนี่ย มายองใกล้ๆดิ นี่นี่เนี่ยสีแดงเนี่ย
อ๋อ
อ่าอันเนี้ยเหรอ
เรียกเรียกแบบที่เราต้องการ วัสเวียต เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีแดงขวดวัสเวียต
ไม่มั่นใจแล้วกูจะปาโดนมัน
เอ่อ
อ๋อหกสิบบาทเลยนะแพงอยู่นะ
หกสิบบาทอะ จริงๆมันจะไม่แพงหรอก
ซื้อไว้
ถ้าพวกคุณไม่ไปปั่นสล็อตอะ
น้องแม่งชวนกูชิบหายไงต้องปาเนี่ยใส่มันเหรอ
เราต้องหากระจกต้องสาบใช่ไหม เราซื้อ เราซื้อของอันนี้ ซื้อแล้วกันวะ
กระจกห้องสาบเอามากลับมารถ
เราเราต้องซื้อหรอ
อ๋อแต่ต้องอัญเชิญมันที่กระจก
ไม่มี โอ้ my god
ไปหากระจกกันก่อนไหมอะ
เดี๋ยวเราต้องซื้อดิ หนังสือเวทมนต์เดี๋ยวเราถือเอง แล้วก็เดี๋ยวเราซื้ออันนี้เอง ซื้อเอง ใช้เองจบ
เราถือวัสเวียดมาแล้ว
มาซูเวียต น้องต้องถืออาวุธถัดไปอ่ะ
อะไรหรอ
น้องต้องถือ พี่ถือหนังสือเวทมนต์ละ
ลำเครื่องล
เครื่องร่ำ โห โมโหเลยเครื่องร่ำเนี่ย เครื่องร่ำกับเกลือไฟ
ำเครื่องลำคืออะไร
แต่เอาเป็นว่า น้องซื้อวัตซูเวียตไปอีกอันหนึ่งดีกว่า เราต้องเริ่มต้นที่วัตซู
ผมซื้อผมซื้อเวสเวียนมาแล้ว
ปก
หรือเครื่องลำ
เร็วพวกคุณปกปกปกป้องผม ผมจะหา
แล้วมันกลัวไหมข้างเขียนปะไม่กลัวเลย
ไปผมต้องหาอันนี้
ไม่ กลัวแต่เกลือ
เฮีย
อ้าวเฮ้ยมันปิดประตูแล้วไงมันวิ่งไล่ใครน่ะ
พี่
เจอไหมอะ
เปิดได้แล้วไหนอยู่ไหนแล้วไง
เฮียมองไม่เห็น
ต้อง
ไหนวะ
ต้องใส่อะไรนะต้องโยนวัสเวียตก่อนใช่ไหม
เออเนี่ยฉายไฟพี่ใบเตยอยู่
มองไม่เห็น
รออยู่ก่อนแป๊บนึงมันปิดประตูมั่วมาก
จะหาของต้องสาบ ช่วยหน่อย
โอ้ยห้องนี้มัน
ข้างไหน
อยู่ในห้องนี้ มันอยู่ในห้องนี้
ผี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 
แสดง
เห็นปะ
เฮ้ยนี่อย่ามันมันวัสเวียตแล้ววัสเวียตแล้วแล้วก็อะไรต่อนะ
ว่า อ่าหนังสือ
สวิตหนังสือหนังสือหนังสือกดโยนใส่แม่งเลย
หนังสืออยู่ที่ หนังสือต้องโยนหรือถือเฉยๆ
ไม่ถึงโยนใส่มันตอนมันปรากฏตัวมันจะไล่เวทเอง
เฮ้ย เรา เราแม่งไปเอาของต้องสาบไม่ได้วะ
เราก็ไม่ได้เอาไงดีอะเดี๋ยวเลือดเท่าไหร่แล้วอะ
หนังสืออยู่ที่เรา
เลือดเหลือ
อ่า
พี่พี่เปเตอร์เหลือเจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวผมถือเลือดไปให้
แม่งของต้องสาบอยู่ในห้องนั้นแหละ
เออเดี๋ยวผมไปแล้วกัน
อ่ะ เอาหนังสือไปนี่หนังสือ
ผมให้ผมถือหนังสือเหรอ
เออ ปาหนังสือ คุณต้องปาหนังสือ
ผมจะไปหยิบของไงคุณตามผมไปไม่ได้เดี๋ยวผมไปหยิบของเอง
งั้น งั้นใครจะ
หนังสือเวทมนต์
นี่หนังสือเวทมนต์น้องโยน
อ่าหนังสือ
เฮ้ยต้องเราต้องมีคนถือไฟฉายคนหนึ่งดิ
ไปฉายไม่มีไม่ไม่ซื้อไม่มีตังค์
ผมมีไฟฉาย
ถือไฟฉายก่อน
ถือไฟฉายกันคนหนึ่งอะ
คุณไง คุณถือไฟฉายก่อนไง
ไม่แล้วใครแล้วใครจะหยิบกระจก
ก็ถือไฟฉายก่อนไง
ถ้าไฟ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราสลับมือ
แล้วถ้าไฟดับ
เดี๋ยวเราสลับมือเรามีไฟฉายอยู่ในมือ
เนี่ยผมมีผมมีแฟตผมมีแฟตอันใหญ่
ไอไอแพนดี้รอกูก่อนดิ
ไอ้เหี้ยเปิดประตูมาแล้ว
ออกออกมาก่อนออกมาก่อน
เปิดประตูจากตรงนั้นเลย
มันเออมันอยู่ในห้องนั้นน่ะน้อง
อ่ะน้องไปไหนวะ
สมุดอะสมุด
อยู่นี่ ถือแล้วมาแล้ว
เออ ไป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 
เอาไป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  ไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ในห้องนี้
ดิ อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในห้องนี้จริงๆห้องนี้ กดไฟฉายเร็วเร็ว
เจ็บมาก ไฟได้ไฟแตก
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
จะตายอ่ะ
ไหนวะไฟไหนคือ
หากระจก
กระจกผม
มันอยู่ในเนี้ยอยู่ในห้องเนี้ย
ห้องห้องเนี้ยเหรอ
โอ้กระจกกระจกที่เป็นกระจกถืออะ
ไม่เห็นกระจกเลยแต่ว่าผมปัดกล่องดนตรีทิ้งเฉย
ชิบหายแล้วแล้วของเราหายไปไหนวะ ตอนนี้ตามองไม่เห็นอะเรา โอ้ชิต
ๆหึ
ผมเลือดไหลจะตายห่าแล้วเนี่ย
พี่ พี่
ออกไปฮิวไหมใครจะเอากองฮิว
น้องถือเครื่องนั้นเหรอ เครื่องพี่ทำตกนี่น้องถืออยู่เหรออ๋อโอเค
ไม่ได้ถือ
ห้าเมตร สี่เมตรสามเมตร แต่แถวเนี้ยเพื่อนแถวหน้าเตาผิงอะ มันบอก เฮียปลาสมุด
น้องน้องหนังสือหนังสือหนังสือ
ปาแล้ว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 
น้องเก็บน้องเก็บ
มันไม่เอาอ่ะ
มันไม่เอา
อืม ตายยัง
ยังไม่ตายแต่หนังสือไปไหนอ่ะ
เนี่ยมันบอกว่าอยู่แถวเนี้ย
อยู่บนมือผม
ผมจะตายแล้วอ่ะผมต้องออกก่อน
บนมือผมอ่ะ
มีแต่หมีเหรอ
มันแดง
ก็จะตายแล้วเหมือนกัน
มันแดงเต็มหน้าเลยต้องต้องออกมาฮิวเลือดก่อน
ก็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 
อ๋อ ใคร มันอยู่ในห้องนั้นแล้วเราจะหายไอเราจะเอายังไงอ่ะมันอยู่อีกด้านอีกห้องปะ
มันบอกว่า ถ้าถ้าถ้าเราหาไม่เจอหมายความว่าอยู่ชั้นสอง
อ๋อพี่เปเตอร์กับพี่แอร์เหลือเลือดน้อยมากไม่ฮิวไม่ฮิวก่อนเหลือโหเหลือสองอันเองว่ะ
อ๋อ
ซื้อ
ซื้ออีกเลย
น้องซื้อเลยน้องซื้อ
ได้ ใครมันแห่เนี่ย
โอเคสุขภาพดีเลยกู
แล้วหนังสืออ่ะอ๋ออยู่กับกูงงไหม
อยู่ก็เออ
น้องถือแต่ขากลับอยู่กับกูเนี่ย อ่ะน้องเอา
เฮ้ยเราดำ
ก็โยนไปแล้วมันไม่เอาอ่ะมันกัดแทน
อ่ะถือใหม่
เฮ้ยคือไฟเราเหมือนไม่สว่างเลยแม่งหาไม่ไม่เห็นน่ะคือทุกคนหาแล้วใช่ไหม
ต้องนี่ต้องเอาไอ้นี่ป้าเดี๋ยวเราเอาไฟตรงหน้าบ้านไปดีกว่ามั้ง
เราซื้อใหม่ดีกว่าวะ ใช้ใช้
เฮ้ยมันแพง
ไฟอันใหญ่มันเป็นแฟลช
เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าบ้าน
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าไปนะเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าไป ตอนนี้เราถึงขั้น ทำไมเรากลับไปเผาวัดสุเวียนนั่นอีกอะ
มันต้องต่อเนื่องเหรอว่าซูเวียตเสร็จแล้วไอ้นี่เลยเหรอ
การกระทำขั้นสุดท้ายใช้วัสดุไม่ไม่อันนี้คือทำไปแล้วเราต้องยังต้องใช้หนังสือต่อ
อ๋อเหรอ งั้นก็แสดงว่าก็ใช้
อืมอืม
โอเค ใช้หนังสือเวทมนต์ เหลือใช้หนังสือเวทมนต์ให้ได้
อืม
เพื่อนเราต้องขึ้นชั้น
ไป
แล้วก็กระจกต้องสาบ
สองไหมสรุปเราจะเข้าไปห้องนั้นอีกทีอยู่ชั้นสอง
ได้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 ผมผมถือไปนะผมถือไฟใหญ่ไปตามมา
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอายัง
ขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสองไหมเอาไป ผมมองไม่เห็น
ฝนตกอะไรอ่ะ
ตามมายัง
ขึ้นมา
ขึ้นอยู่
นี่อะไร
เพื่อนเพื่อนเพื่อน มาทางนี้ มาทางเราหน่อย
อะไร
มึงทางนี้กูอยู่นี่
ไหน
กูอยู่นี่ ไอ้เพื่อน
อยู่ไหนอะ นี่ไง
กูเป็นคนถือของอ่ะ มานี่เร็ว ส่องส่อง
มันมาตามหลังมาไอ้น้องมันตามหลังมาอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่ เห็นปะ
มองไม่เห็นอ่ะ
กูเลือดออกอีกแล้ว
มันกินผลมา
มันกระโดดมันกัดใส่กูอีกแล้วมันกัดกูมันกัดกู
มันอยู่ในห้องนี้ เพื่อน เจอแล้ว
มันไม่หลับขวาโอ้ยมันเอาแล้วมันเอาไปแล้ว
น้องหนังสือหนังสือหนังสือเวทมนต์
เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เราเจอกระจกแล้ว
เอาออกเลยเนาะ
กระจกต่อ
ออกเลยปะออกเลยปะออกไปนั่นแหละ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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ออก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 ก่อน ออกก่อน
มันจะ
ซ้ายเลี้ยวซ้ายลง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 
ใครเหลือใคร
ออกมาอ่ะ
อยู่ชั้นสองจริงด้วย
ฝนตก เจ็บมาก
เลือดกู
แล้วกูถือของได้กี่ชิ้นวะเนี่ย
เจ็ดสิบ
กู
นำกระจกกระจกอยู่ที่รถไหม
อยู่ที่พี่
โยนลงไปพื้นไหม
เดินลงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคได้ตังค์แล้ว แม่งมาเสียตังค์หรือมาใช้ตังค์เนี่ยแบบกว่าจะล่าผีได้หนึ่งตัวนี่ใช้เยอะมาก
เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แปดสิบโอเคอยู่
คุณบอกเป็นเรื่องจริงคือมึงเลิกไปเถอะกิจการเนี้ย
เออ <laughs> มาเราสำเร็จอยู่นะ
แล้วจะเราจะอัญเชิญผีต้องก็คือเราต้องมองกระจกอย่างเดียวใช่ไหม
อัญเชิญวิญญาณผ่านกระจกต้องสาปไปน้องไป เดี๋ยวพี่ดูเองว่าผ่านไหม
ไม่แล้วแล้วเราจะใช้อะไร
กระจกนี่ไง
แล้วก็เครื่องลำต่อเครื่องลำมาเครื่องลำคืออะไร
เราต้องเอากระจกไปส่องก่อน แล้วก็ต่อไปด้วย เครื่องร่ำ เครื่องร่ำแม่งจิ้มยาก
เครื่องลำคืออันไหน
อันนี้เนี่ย พี่ พี่ต้องลองวะ นี่ไง เครื่องร่ำคือที่ฉันถือ
โอเคนั้นเดี๋ยวจะอัญเชิญปุ๊บแล้วก็พี่ใบเตยก็เครื่องลำต่อ
เครื่องร่ำและเกลือไฟ โอเค
ผมถือผมถือไฟไปแต่ตอนเนี้ยเลือดกบ
ไม่ต้องดูก่อนว่าอัญเชิญติดไหมอะดิ ต้องเข้ามา ใช่ไหม
มันเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นบอกไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
น่าขึ้นบอกว่า
โอเค
ไปน้อง
โอ้ยเหี้ยได้ยินเสียงแล้วไง
น้องเลยเหลือแต่น้องเลย
ก็มันอยู่ตรงนี้แหละ
เลือดผมเหลือเจ็ดสิบนะได้อยู่แหละ
น้อง เราแปดสิบ
ผมก็เลยเจ็ดสิบไป
น้องไปไหน น้องเข้าดิ
เข้านะ
เอานะไปไหนทางขวามันน่าจะอยู่ทางขวาตอนนี้เหี้ยมันเดินวิ่งผ่านไปเห็นไหมยังต้องมันเชิญมันอีกเหรอมันหลอกอยู่เนี่ย
เอาเลย <laughs>
มันมองอยู่อย่างเงี้ย
แม่งต้องมาคอยตบกล่องดนตรีมัน
โอ้ย
เอาไง
ลองไปดิ
มัน ผมเห็นมันมอง โอ้อันเชิญแล้ว
อ้าว
น้องแม่งอัญเชิญแบบขี้โกงชิเบ่งเลย
แล้วไง <chuckles> โคตรเหี้ยเลย
ขี้โกงชิบหายเลย
<laughs>
ไม่แล้วเราอัญเชิญเรายังไงต่อ
ต้องเครื่องล่ำแล้วใครจะส่องไฟให้ผมอะน้องต้องรอ
รอเครื่องล่ำ
ผมส่องอยู่นี่ไง
แล้ว
อ้าว
ฮะ
เครื่องล่ำแล้วก็เกลือไฟ
ผมส่องอยู่นั่นไง
เข้ามาที่โอ้โหมืดชิบหาย
เอายังหนึ่งสองสาม เอายังไปเลยไปเลยผมอยู่ข้างหลังคุณ
ไปเลยไปเลย
ผีอยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วนู่นไงมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ทางนู้น
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
นี่
นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โหจิ้มไม่โดนใช่ไหม
ไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยคุณเห็นป่ะตรงโซฟา
นี่ไง มันแพ้ไฟนะ
เออ มันกลัวอะไรอยู่อ่ะ
นี่นี่อยู่
มันอยู่ห้องชั้นบนปะ
ค่อยๆดู
มันขึ้นไปชั้นบนแล้ว
มันขึ้นไปชั้นบน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นู่น
ไม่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 หลอก มันโกรธเลยนะพอเครื่องล่ำปุ๊บแม่งโกรธเลย ยังนะยังไม่ได้เครื่องล่ำ เพื่อนจ๋า กูกลัวมากหน้ากูแดงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
ล็อกแล้ว
มันล็อกแล้ว
ปิดประตูแล้ว
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ตรงไหนวะมันวิ่งขึ้นบันไดอ่ะ ออกเลย
เฮ้ย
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 ตรงไหนอ่ะ
มองไม่เห็นอะ
กระซิบกระซิบกระซิบมันกระพริบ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 
เราจะพี่แอร์จะกระพริบไฟทำไม
ไม่ใช่กระพริบกูจะกระพริบทำไมเฮียมันกระพริบมานี่อยู่นี่อยู่นี่หน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ย
นู้นนู้นนู้นมาอยู่นั่นไปกัดพี่แอร์ แทงแทงมันแทงมัน
เฮ้ย
นี่นี่ข้างหลังไปเตยข้างหลังไป้เตย
เฮ ยแทงไม่ติด
แล้วมันไปแอบนู่นแล้ว ผมว่าไปซื้อมาอีกอันดีกว่า
ต้องไปซื้อใหม่ปะยังไง
มันแทงไม่ติดจริงแทงแทงไม่ติดเลย แล้วเมื่อกี้เราดันปลาเกลือไฟไปแล้วด้วย
ผมอะไม่ได้กระพ้ริบไฟเองโรคจิตไปแล้วผีมันสั่น
เอ ย
โอ้โหแปดสิบเลย
เวลาผีออกไปมันกระพริบ
เครื่องลำนี่แปดสิบเลยอ่ะ
อ่ะน้องเอาไปเดี๋ยวพี่ซื้อเอง
เอาไหมล่ะ
น้องหยิบเลยที่พื้นอะ
ผมเหลือเงินร้อยห้าสิบอะ
เดี๋ยวกูซื้อเอง อีกอันนึงอยู่ไหนวะ เครื่องร่ำเครื่องร่ำ แปดสิบโอ้ยเอจะได้รู้
โอเค
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหลือเครื่องร่ำมันทิ่มมันทิ่มไม่ได้เลยอะต้องกดซ้ายปะ
ซ้ายก็คือใช่ไม่ใช่หรอโยนใส่มัน
หยิบกันคนละอันแล้วใช่ไหม
โยนใส่มันหรือคลิกคลิกซ้ายดิไอ้ปกติก็ต้องคลิกคลิกซ้ายคลิกขวาปะ
ใช่พี่คลิกซ้ายแล้วมันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมแทงอ่ะ นั้นพี่ซื้อเกลือไฟรอแล้วกันพี่
แล้วแสดงว่าต้องคลิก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 ขวาเนี่ยเครื่องรับอีกอันหนึ่งใครใครโยนมันปืนนะ
คลิกขวาโยนไม่ใช่อ่ะคลิกขวาโยนแบบนั้นไม่ใช่
ก็ปกติก็โยนใส่มันนะโยนให้มันทุกอย่างเลย
ส่วนใหญ่คลิกซ้ายโยน
ให้มันรับ คลิกขวาโยนโยนของให้มันเนี่ยโยนไปอย่างเงี้ยปุ๊บ
หรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเก็บเลยคนละอันเลย
แกเก็บมา
แพนดี้ถือส่องไฟก็ได้ไป
ส่องไฟละเพราะผมไม่ได้
เอาไปเอามา เลือดเหลือเท่าไหร่เยอะเยอะปะวางเหลือเยอะ
แปดสิบเราต้องตามหามันไหม
เลยอย่าหาว่าผมกับพี่ไฟเล่นนะขอร้อง
เออ
มันอยู่ทางขวามือเนี่ย
มันชอบอยู่ใกล้
โซนเนี้ยปลอดภัยสุดแล้วป่ะ
โอ้ยเจ็บ
โซนนี้เหมือนจะปลอดภัยนะคือเพราะมันมียังมีไฟอยู่ไงส่องไฟฉายไว้ก่อนละกันผีมาก็สลับมือเมาส์ลงโอเคน้องทำอะไรหรอเปิดไฟหรอ
เปิดเปิดเปิดไฟอีกห้องหนึ่งกูว่ะ
คือเหมือนมันย้ายเครื่องดนตรีมาหาเราเลยเมื่อกี้เนี่ยคือแบบเจ็บอะอยู่ใกล้มันแล้วเจ็บ
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงมาจากมาจากไหน
โอ้ไฟแตกโอ้โหเรื่องข้างบนอ่ะ
มันกลอยู่แถวๆเนี่ยนั่นเปิดเปิดไฟดีเพื่อน
ไฟฉายผมไปไหนวะ
เปิดไฟดีเพื่อน
ไม่ไฟเปิดเหี้ยอยู่หน้ากูเลยอยู่หน้ากูเลย
โอ๊ยกดผิด
ไม่ได้ไม่โยนไม่โยนวะไม่ไปไม่เอาไม่รับ
พี่ว่าพี่เพราะว่าพี่กดผิดแน่เลยอะพี่แม่งเอาเกลือไปปาใส่มันว่ะ
อ๋อ
งั้นยังก่อนเราทำเครื่องล่ำกันก่อนไปยังไม่ซื้อเกลือแล้ว
เอามาไหม
ไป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 
อืมอืม
เออกูเผลอปาเกลือทุกทีเลย
เออมันก็เลยไม่รับมั้ง
เป็นไปได้เอาใหม่เอาใหม่
นับว่าเป็นการป้องกันมันแทน
อืม
มันมาแล้ว
อึ๊ตรง
ไอ้เหี้ย
อึ๊ไปตรงกูตรงกู
ไม่จิ้มไม่ได้เลยคลิกซ้ายไม่ได้เลยว่ะเพื่อนทำไงเดี๋ยวแพนดี้แม่งเอาตัวเองล่อสองสามรอบแล้วอะ
กดโยนป่ะ
กดคลิกขวาขวาคลิกขวามันต้องโยนให้มันรับอ่ะ
โอ้โห
เราก็ต้องโยนไหมอย่างสมุดยังโยนเลยหลักการ
คลิกขวาโยนเหรอเพื่อน
เออทุกอย่างโยนหมดเลยเออคลิกขวาโยนลองโยนดิแล้วมันจะลงบนพื้นอ่ะ
ใครบบวกบบวกมาไง
นึงนะอยู่ตรงไหนวะ
หาอยู่
แพนดี้แม่งล่อเป็นเหยื่อให้บีบคอสองสามทีแล้วหรือถ้าตอนบีบคอไม่ได้วะต้องตอนมันมาก็โยนใส่อะไรเงี้ย
เราว่าลองโยนดู
เราได้จับผีจากโซนไหม
ใช่เราเนี่ยแหละเกมนี้เราต้องจับแหละดนตรีอยู่ไหนวะ
มาแล้ว
เดี๋ยวยังไงมาละ
มาข้างหน้าเลยโยน
รับปะโยนไปไหนตอนไหนแล้ว
ไม่รับไม่รับนี่อยู่เดี๋ยวบนโต๊ะ อยู่มันเนี่ยโซฟาเก่าๆ
มันไม่รับเอ้ย
อยู่อยู่บันไดลอยอยู่
นั่นน่ะอยู่บันไดโยนให้มัน
เอาไปสักทีดิ โยนไปแล้วไม่โดนสักทีเลย
เมื่อกี้มันอยู่ตรง
อยู่อยู่หลังน้อง โยนโยนหลังเนี่ยเนี่ย
ไอ้ไม่รับสักทีวะ
เออ
โยนหมดตัวแล้วเนี่ย
โยนเก็บโยนเก็บอยู่นี่แหละ
มันต้องใช้อย่างอื่นแน่นอนเลยวะมันมีวิธีใช้ปะวะ
ขึ้นบันได
อ่านก่อน
เปิดไฟ ทำยังไงให้มันรับวะ มันมันรับรับยากรับเย็นจังอะ
ออกจากน้องแม่งคุกอะอยู่ข้างหน้าไปเตยอ่ะ
เนี่ย ใส่ข้างหน้าเนี่ย
โยน
หนีไปห้องครัวแล้วตามแม่งไปเลย เจอไหม เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้อะเครื่องลำไม่
โยน โยนเลยไหม
เฮ้ยใช้แล้วนี่
นี่ไง
โอเค
ไปกูออกแล้ว
โอ้ยผมจะตาย
ไป
กูหาทางออกไม่เจอ
นี่ไงส่องไฟฉายอยู่
น้องใช้ยังไงอะสรุป
เลือดลดน้อยไม่เยอะ ผมถือไว้เฉยๆยังไม่ได้กดโยนเลยโยนแล้วก็กดโยนทีหลังอ่ะไม่รู้อ่ะน่าจะถือไว้เฉย
น่าจะต้องเป็น
หรือต้องประชิด
เกลือไฟ
คนโดนจับ
ตัวมาก
เออน่าจะเป็นคนต้องเป็นคนโดนจับปะผมก็โยนแหละแต่โยนทีหลัง
ดูเลือดดูสภาพพวกเราไป
แต่ตอนแรกอะดูไม่เป็นไรอะแสดงว่าต้องโยน
แต่มันไม่ได้โดนก่อน
ที่หลังจริง
ต้องโดนจับหรือโยน
พี่ว่าต้องโดนจับแล้วก็โยน เกลือไฟอ่ะซื้อเกลือมาเดี๋ยวเจ๊จัดให้เกลือ
อ๋อ มามาเสียตังค์ใช่ไหมไม่ได้มาใช้ไม่ได้มาหา
เออเอาไปเลยคนละคนละบ๊วไป ไปพี่แพนดี้ไปเร็ว
เราต้องเอาอะไรเกลือไปปลาเหรอ
ไม่แพนดี้มาส่องไฟฉายนี่มาแพนดี้พกเกลือ
เกลือสัก
เกลืออื่นมาได้เหมือนกัน ปกป้องเพื่อนได้
เกลืออะไรก็ได้อะ
ใช่
เกลือเฉย
อย่างน้อยก็เอามาปกป้องได้ ตอนนี้เกลือไฟเท่านั้นที่ต้องการ เออไม่ตรงนั้นนะ
มันผีมันชอบอยู่ตรงบันไดอะ
หื
มันล็อกประตูบ้านเรา นี่ขนาดหมดง่ายนะเนี่ย
อืม
จะจับได้แต่ละทีนี่ยากเหลือเกิน
เนาะ
ๆอืม
พี่ต้องทำพิธีโคตรเยอะ
คนก็เลยเล่นพาร์ทโมเยอะกว่าหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงปึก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 ลงบันไดปะ เราไม่ขึ้นหาผีอะบอกเลย เฮ้ย
มา
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เกือบไม่โดนไอ้ควีนเอ้ย
ต้องกดสายป่ะ ปลาเนี้ยต้องกดซ้าย
กดมือเออ
อ๋อ นั่นมาอยู่ตรงนั้น
ขึ้นนี่นี่มามานี่ไปห้องครัวไปห้องครัว
เฮ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บปะ
เจ็บมากทำไมอ่ะกูจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายสิคุณเพิ่งจะกินอ่ะ
มันกระพริบเองนะมันกระมันกระพริบเอง มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ปลาแล้ว
ปาแล้ว
ปลาแล้วปลาแล้ว
เกือบไฟเสร็จแล้วไอ้ต่อนะ
เปิดตู้ไป
แสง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 ง่าย
เฮ้ยมันตามมันตาม มันตามมันตาม
แสงง่ายแสงง่าย
แล้วผมเตรียมถือลูกบอลเลยป่ะเหลือแสงไปน้องถือแสง
แสงวางไว้ข้างในแล้ว
แสงแล้ว
มันจะเจอแสงแล้วไปไปไปลูกบอลลูกบอล
ไหนวะ
ไอ้เจ้าผีโดนจับ
นี่ไงอยู่
ส่องไฟ
แน่นอน
นั้นอยู่นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
สวย
เออผีตายแล้ว
เย
เก็บบอล
้ ถือบอลกลับบ้าน
เก็บบอล โอ้
อ้า
โอ้โ
ว
ย
ห
สุดยอด
ยากเหลือเกิน
เฮ้ยได้ตังค์เยอะนะถ้าจับผีได้อ่ะ
สรุปถามว่ากูทำอะไร
เราก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ
เหนื่อยวะ
กูถือแต่ไฟฉาย
แต่เราก็ใช้ไปเยอะมากเลยนะเหนื่อยมากเลยนะ
พี่ไปเตยใช้ไปเท่าไหร่เนี่ยผมใช้ไปร้อยสิบ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยก็พี่ซื้อ
อ๋อมันดูสถิมันดูสถิติได้อะ
เครื่องแรกพี่ก็ซื้อไปสองร้อยกว่าแล้วอะ
โอ้
พี่ใช้จ่ายไปสี่ร้อยแปดสิบ
<laughs>
กู ได้กำไรสามร้อย
ทำไมกด
<chuckles>